สองแม่ลูก แอน สิเรียม น้องนนนี่ แท็กทีมความแซ่บทำทะเลแทบเดือด อีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่สนิทกันสุดๆ จนกลายเป็นเพื่อนไปแล้ว เพราะมีอะไรก็จะคุยกันทุกเรื่องตลอดสำหรับคุณแม่แอน สิเรียม และลูกสาวนนนี่ นนลนี ยิ่งช่วงนี้สาวนนนี่ตัดสินใจถอยคนละก้าวกับสามี กลับมาอยู่กับคุณแม่ ช่วยกันทำธุรกิจเล็กๆ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ล่าสุดแม่แอนก็พาลูกสาวนนนี่ไปเที่ยวพักผ่อนกันชิลๆที่เกาะสุรินทร์ทะเลอันดามัน และแน่นอนว่าสาวๆไปเที่ยวทะเลก็ไม่พลาดที่จะขนบิกินี่ไปด้วย บอกได้คำเดียวว่าแซ่บซีดจัดเต็มทั้งคุณแม่และคุณลูกละค่ะ แต่ที่น่าทึ่งสุดๆ คือแม่แอนเพราะเซ็กซี่ขยี้ใจ จนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าปีหน้าจะเข้าเลข 5 แล้ว